จากที่เราเดินทางนะครับ ระยะทางตั้งแต่ขอนแก่นมาเนี่ยก็คือนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ โอ้ระยะทางประมาณสี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ามาจอดซื้อพอดีเห็นลูกตาลอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ลูกตาลเออเออ
เชื่อมเหรอ
ตัวตัวตัวเท่าไหร่นะ
อันนี้ร้อยหนึ่งส่วนอันนี้ห้า
เอาตัว
นี่นะครับเราจอดซื้อลูกตาล
ตัวตัวนี้ห้าสิบใช่ไหมแป๊บนึงนะครับ
อ่ะอันนี้ขายยังไงอ่ะ
ชิ้นถุงละห้าสิบ
ห้าสิบอันนี้เจ้า
ถุงละห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เจ้าตาลเชื่อม
อ๋อ อันนี้มันเชื่อมแล้ว
ไม่ใช่นะมันคนละส่วน
ไม่เคยเนี่ย
อันนี้คือมันงอก
อ๋อนึกว่าแต่
งอก
อ๋อ
นึกว่าแต่ลูกตาลที่ตกใจ
นึกว่าลูกตาลถ้าลูกตาลคืออันนี้
อืม
อันนี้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 คือน้ำตาลแต่นี่คือจาวจาวมะพร้าวมันคือไอ้ตัวนี้มันแข็งเป็นตารางนั่นคือน้ำมัน
อ๋อ เนี่ยครับทุกคนเราก็เหนื่อยมาก
คุณมาคุณมาอยาก
ลูกตาล
โอนไหมครับ
เอาอันเนี้ยสองถุง
ไอ้เอาเหลือมีแข็ง
แข็งไหมอ่ะ
มันมีแข็งสองถุงแต่ว่า
ทุกคนเรามากินลูกตาลกันนะครับ เพราะว่า อันนี้อ่อนใช่ไหมครับ
อันนี้อ่อน
เอาแล้วฝั่งนี้ก่อนแล้วก็
อ่อนเหลือแข็งสองถุง
เอาอันนี้
ร้อยหนึ่งเนาะ
สองถุงนี่นะครับ
ใช่
นี่นะครับ เราก็เดินทางต่ออีกนิดหน่อย เราก็จะถึงแล้วมา เดี๋ยวทุกคนมาซื้อ
อ่า แกร้อย
ลูกตาลนะครับ ไป นี่นะทุกคนคือเราได้ลูกตาลมา แต่ว่าเราไม่เคยกินเลยว่า มันเขาบอกว่ามันเป็นลูกตาลเชื่อม เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูก่อน อืมกลิ่นหอมอ่ะ
อืม
หวานไหมนัน
หวานอยู่
ครั้งแรกนะ
อืมแต่มันเป็นลูกตาล
อืม มันเหมือน
เดี๋ยว
เหมือนมันอ่ะ
อืมมันจะแค่ลองเบิ่งซื่อๆเนี่ย
มันเหมือน มันเหมือนมันเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เหมือนมันเชื่อมอ่ะ
แต่ว่าอ้วนกับบ่เป็น
แต่มันเป็นลูกตาลนะ
อืม
ทุกคน
มันเป็นมันครั้งแรกเลยนี่เราเราลองกินเนาะ
ใช่อ่ะ อืม โอเค
ออกมันมันเออแซ่บอยู่
รู้ละ ของหวาน ไปกันต่อเดินทางต่อนะครับผมตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนถึงงานอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน
มา
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เฮากะเดินทางกลับนะครับ แต่ว่าเรามาจอดกินข้าวกันก่อน
มีแต่ยูทูบเบอร์เนาะ
แล้วก็โอ๊ยแต่เดี๋ยวนะครับ
มีแต่คนกิน
เพราะว่าเราเหนื่อยมากเราต้อง ยังไม่กินข้าวเช้านะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับอะไรนะ ขอนแก่นนะครับ ข้าวกินก่อน วันนี้ก็
เขาได้กินปิ้ง
ตำเคอ
เนี่ย
ในรีบไปสั่งเร็วๆเพื่อนลงมาเราจะไม่ได้กินง่ายดิ
เออ จังต่อ
มีอาหารต่างๆนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่อะไรนะ
ไก่ตัวนึงแต่
นี่เราจะไปกินไก่และส้มตำร้านแบบ
มานั่งนี่เอา อันนี้นั่งได้บ่แม่นั่งนั่ง
ทุกคน นี่นะครับ
มานั่งที่จองโต๊ะแล้ว
มีส้มตำด้วย
เอาไก่ เอาตำอย่าง
เพราะตรงนี้มัน
เอาตำอย่าง
เยอะนะฮะละนะกินที่นั่น
ยังหัวโตกันละ
เอาตำนี่แหละธรรมดา นี่นะครับ เดินทางหลายร้อยกิโลได้ครับพี่น้องตั้งแต่ เอ่อนครสวรรค์แล้วก็มา ไปที่ขอนแก่น <laughs> สู้ผมคุยเท่แท้
ผู้ใด
ทรงผมใส่วิกตัวนี้
เออ
ไป
คอยใส่วิกมาจากบ่นะ
ไอ้นั่นกิน
เอาอะไรมั้งคะจดให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำผิดอีก
ไก่ตัวหนึ่งครับ
พริกแกง
ไก่ตัวหนึ่ง ส้มตำ หนึ่ง ข้าวสามแค่นั้นแหละแล้วเอาอะไรอีกไหม
ตามหยัง
ส้มตำเฉยๆนี่แหละกินแค่ส้มตำแค่นั้นแหละ
หนึ่งเอา
นี่นะครับ
มีมีเมนูอีหยังแบบว่า
จะเห็นว่า อันนี้ นั่นไงบินเราดูอ่ะ
มี เด็ดสดเด็ดหยังไหม
อืม
Signature
สิ่งไม่เจอของร้านก็คือ
เอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
ต้ม
ทำยัง
นะครับ
ต้ม ต้มหยังโลโก้ต้ม
มาดู
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อืม
เนาะ
นั่นแหละได้สุด
โอ้ยต้มก็มี
ต้ม
อยากรู้เบิด
ต้มยัง
ต้ม
มีพวกอ่อมพวกแอมไหม
แกงอ่อมไก่แกง
นี่ไง
เออ
อ่อมหมู
อ่อมมาน่ากินกว่า
อ่อมหมู
อ่อมหมูเนาะ
อืม อ่อมหมูหนึ่ง
ไม่กินข้าวอันนี้พอ พอไปสร้างพอไปน่าได้กิน เราแบบ
คือว่ามาสั่งแต่หมู่บ้านคือเปล่า
กว่าเราจะถึง กว่าเราจะถึงนะครับ
ได้เป็นบอลหนึ่งสองสามสี่แค่นี้นะ
เดี๋ยวเรากินข้าวเหนียวกันนะครับ
กินข้าวเหนียวดังแหนบปะวะ
โอ้อีหยังนี่ รูปภาพการ์ตูน
สั่งต้มอึ่งให้แหน่ มันบ่มี
ต้มอึ่งหนึ่งนะครับ
บ่มีต้มอึ่ง
ข้าวเช้าได้นี่
ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตาอาหารจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นร้านส้มตำข้างทางแซ่บๆสวัสดีทุกคนตอนนี้
บ่เลยบ่ได้
เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะ
บ่แม่นตลาด
ข้างทาง
ของปลาหน้าวัดหน้าวัดเขาบังเหยอาจารย์โน่
มีแต่ อยู่ตอนนั้นมีอึ่งด้วยนะครับ
ชิมึง
อันนี้อร่อยมากเป็นมัน
มันกินไปเลยเหรอมันมันกินอย่างนี้เหรอ
ใช่มันแกะแกะเปลือกออก พอดีทางผ่านนะเราก็เลยแวะ นี่วัดเขาวังเหย นี่นะครับ อยู่ตรงข้ามทางของเราถือเอาเร็ว
นั่น
อย่าไปซื้อไป
อยากกูอีกบ่เนี่ย
อร่อย
ขึ้นรถไปเด้อ
มาทุกคนเราจะเดินทางเพราะว่ามีสตอด้วยมีอะไรด้วยเยอะมากเลยนะครับ ที่แรกนึกว่า เรานึกว่าเป็นบัวหิมะไง เราก็เลยจอดว่าจะมาซื้อบัวหิมะนะครับ ทีนี้มันก็เลยไม่ใช่ เราก็จะเดินทางต่อทุกคน เดี๋ยวทุกคนเราไปเจอกันนะครับ
เดี๋ยว
วัด
ย่างไปก่อน
สวยมาก ลืมไข่เหรอ ไป ไปกันเถอะ เดี๋ยวเจอกันครับ มาแล้วครับ นี่ อาหารวันนี้ กับข้าวเหนียววันนี้เรากินแบบ
เอ้า พี่น้องคือเบิ่งหลายแท้บัดนี้ครับ
ส้มตำ ปิ้งไก่ ว้าว มาแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดี หนึ่งสอง
ไป
ตายอย่างหนึ่ง
กินแล้วเราสิเดินทางต่อพูดพี่น้องปลายทาง
พี่น้องสี่สิบกว่า
สวยมากเลยทุกคน โอ้โหอันนี้เราก็เดินทางนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานก็คือเอ่อเมื่อวานนี้เราไม่ได้อัพลงทุกคนเพราะว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วจากนครสวรรค์เข้าขอนแก่นเด้ออีกประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับ แต่ตรงเนี้ยถนนสวยมากแล้วก็มีภูเขา เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะครับ เดินทางกันต่อ
สวัสดีแม่บัวคร
โอ้ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะครับ
ับ สวัสดีครับลูกๆทุกคนครับ สวัสดีแม่บัวนะครับ
ว้าว
พี่น้องลองคอมเมนต์มาเบิ่งก่อนเด้อนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นเขาแล้วนั่นกลัวสัญญาณมันตัดนะครับ ถ้าสัญญาณตัดก็แสดงว่าสัญญาณมันไม่มีนะครับ
ว้าว
แต่เพิ่นถามผมบุรับพุทธศิโลกนะครับผมพี่น้อง